เรื่องราวของคนเห็นผีสุดสยอง สวัสดีครับเพื่อนๆและพี่ๆทีมงานแถวนี้ผีดุ ผมชื่อเบิร์ตเรื่องราวที่ผมจะเล่าให้เพื่อนๆฟังต่อไปนี้มันเป็นเรื่องของความสามารถพิเศษบางอย่าง ที่ทำให้ผมรับรู้ได้ถึงการมีอยู่ของวิญญาณรวมไปถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวิญญาณและมันก็มากซะจนผมไม่สามารถแยกแยะได้เลยครับว่าสิ่งที่ผมเห็นนั้นอันไหนเป็นเรื่องของคนอันไหนเป็นเรื่องของผี ลองมาฟังกันดูนะครับว่าประสบการณ์แต่ละอย่างที่ผมได้พบเจอมามันจะหลอนสักแค่ไหน เริ่มตั้งแต่จำความได้เลยตอนนั้นผมอายุราวๆ7 ขวบจำได้ว่าข้างๆบ้านจะมีหมาไซบีเรียนตัวใหญ่อยู่ตัวหนึ่งซึ่งผมจะกลัวมันมากเพราะมันเห่าเสียงดังแถมยังชอบกระโจนใส่ผมอีกต่างหากเวลาผมเดินผ่านหน้าบ้านมันก็จะกระโดดตะกรุยประตูและเห่าผมอยู่บ่อยๆมีอยู่วันหนึ่งตอนนั้นเป็นเวลาราวๆทุ่มกว่าๆผมก็ออกไปปั่นจักรยานเล่นเหมือนทุกวันซึ่งครั้งนั้นผมเจอเจ้าไซบีเรียนนั่นมันวิ่งอยู่นอกบ้านด้วยความกลัวผมก็เลยตั้งใจว่าจะกลับรถหนีมันแต่มันกลับวิ่งมาถึงตัวผมก่อนแถมยังทำเสียงครางหงิงหงิงใส่ผมด้วยแล้วมันก็ยอมให้ผมลูบหัวมันจากนั้นมันก็เลียหน้าเลียตาผม ผมกับมันก็เล่นกันอยู่สักพักใหญ่เลยจนผมได้ยินเสียงพี่เลี้ยงเรียกให้กลับเข้าบ้านผมก็เลยเรียกให้มันวิ่งตามผมกลับมาด้วยมันก็วิ่งตามผมมาแล้วก็กลับเข้ามาในบ้านของผมผมก็เลยแอบเอามันขึ้นไปเล่นบนห้อง คืนนั้นผมจำได้ว่าผมคุยกับมันรู้เรื่องด้วยนะตอนนั้นผมดีใจมากกับความสามารถของตัวเองเพราะผมคิดว่าตัวเองสามารถคุยกับสัตว์ได้ผมถามมันว่าทำไมมันถึงชอบเห่าผมชอบกระโดดใส่ผมมันก็ตอบผมว่ามันเห่าเพราะมันอยากทักทายผม ผมก็ถามมันว่าแล้วทำไมไม่พูดกับผมล่ะในเมื่อมันก็พูดได้มันก็บอกว่ามันเพิ่งพูดได้ คืนนั้นผมเล่นกับมันจนผล็อยหลับไป เช้าวันต่อมามันก็หายไปแล้วพอตกกลางคืนมันก็จะมาหาผมเป็นประจำทุกคืน จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งผมได้ยินแม่คุยกับคนข้างบ้านว่าทำไมเดี๋ยวนี้หมาของเขาไม่เห่าเลย เขาก็เลยบอกว่ามันหนีออกจากบ้านไปแล้วก็โดนรถชนตายไปได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว พอได้ยินแบบนั้นผมก็ตกใจรีบวิ่งกลับเข้ามาในห้องเพื่อที่จะดูว่ามันตายแล้วจริงหรือเปล่าพอกลับเข้ามาในห้องสภาพที่ผมเห็นคือมันมีเลือดเต็มตัวไปหมดมันนอนชักกระอักเลือดออกมาเป็นลิ่มๆอยู่บนเตียงของผมพอเห็นแบบนั้นผมก็ตกใจร้องลั่นบ้านจนพ่อกับแม่และพี่เลี้ยงรีบวิ่งเข้ามาดูแต่พอผมเล่าว่าผมเห็นอะไรทุกคนกลับทำหน้างงๆพร้อมกับบอกกับผมว่าไอ้ลักกี้มันตายไปได้อาทิตย์หนึ่งแล้วมันจะมาอยู่ในห้องผมได้ยังไงผมก็ยังชี้ไปที่เตียงว่ามันนอนอยู่ตรงนั้นแต่ทุกคนก็บอกว่าไม่มีแล้วร่างของเจ้าลักกี้ก็ค่อยๆหายตัวไปช้าๆมันเลยทำให้ผมรู้ว่าสิ่งที่แม่พูดเป็นเรื่องจริงแต่ตอนนั้นผมก็ยังเด็กอยู่ เลยไม่รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองเห็นนั้นมันเรียกว่าอะไรใช่ผีหรือเปล่า ต่อมาเป็นช่วงตอนที่ผมเรียนอยู่ประมาณป.6 วันนั้นเป็นวันที่ผมไปโรงเรียนตามปกติแต่ทางเข้าโรงเรียนรถติดมากผมต้องนั่งอยู่ในรถนานพอสมควรและในจังหวะที่ผมกำลังนั่งเล่นเกมกดอยู่นั้นก็มีเสียงเคาะกระจกฝั่งผมดังขึ้น พอผมเงยหน้าไปดูก็เห็นว่าคนที่มาเคาะกระจกคือเพื่อนร่วมห้องของผมเอง พอเห็นแบบนั้นผมก็เลยลดกระจกลงแล้วถามเธอว่ามีอะไรเธอก็ไม่ตอบแต่ยื่นมือเข้ามาดึงมือผมผมก็เลยเปิดประตูรถแล้วเดินออกไป ซึ่งในเวลานั้นผมก็งงๆนะครับว่าเธอจะพาผมไปไหน เธอดึงกึ่งลากผมให้วิ่งตามไปเรื่อยๆจนกระทั่งไปหยุดอยู่ที่คลองน้ำฝั่งตรงข้ามโรงเรียนจากนั้นก็ชี้มือลงไปในน้ำผมก็ถามเธอว่ามีอะไรแต่เธอก็ไม่ตอบอีก แล้วอยู่ๆเธอก็ผลักผมตกน้ำซึ่งในเวลานั้นพ่อของผมก็วิ่งตามมาและเห็นเข้าพอดีจึงกระโดดลงไปช่วยผมได้ทันแต่ผมกลับรู้สึกว่ามีมือใครบางคนดึงขาผมไว้ที่ใต้น้ำผมก็เลยเอามือลงไปคลำหาดูจนรู้ว่าสิ่งที่ดึงขาผมไว้ตอนนั้นเป็นมือคน แต่พ่อของผมก็ดึงตัวผมขึ้นมาจากน้ำพอดีเหมือนกัน พอขึ้นมาบนฝั่งพ่อก็ถามว่าผมกระโดดลงไปทำไมและมีอะไรทำไมถึงได้วิ่งหนีลงมาจากรถ ผมก็บอกว่าเพื่อนผมพามาพ่อก็ซักต่อว่าเพื่อนคนไหนเพราะตอนที่ผมเปิดประตูลงมาจากรถพ่อไม่เห็นใครเลยซึ่งตอนนั้นเพื่อนผมคนนั้นก็ยืนอยู่ข้างๆผมแต่สภาพของเธอน่ากลัวมากครับเธอมีแผลที่ศีรษะใหญ่มากแล้วก็สำลักน้ำออกมาไม่หยุดผมก็บอกกับพ่อว่านี่ไงเธอยืนอยู่ข้างๆผม ซึ่งในจังหวะนั้นผู้คนที่อยู่ฝั่งโรงเรียนก็เริ่มให้ความสนใจว่าผมกับพ่อทำอะไรกัน มีคุณครูท่านหนึ่งวิ่งข้ามถนนมาพอเห็นผมก็ถามพ่อว่าผมเป็นอะไรพ่อก็บอกครูว่าผมตกน้ำผมก็เลยรีบพูดชื่อเพื่อนและก็บอกกับครูว่าเธอเป็นคนผลักผมตกน้ำพอครูได้ยินแบบนั้นก็หน้าซีดขึ้นมาพร้อมกับตะโกนให้กู้ภัยรีบข้ามฝั่งมา และในจังหวะนั้นเองเพื่อนผมที่ยืนอยู่ด้วยกันก็ร้องไห้ตัวเธอซีดลงเรื่อยๆแล้วก็หายไป สักพักผมก็เห็นว่ากู้ภัยอุ้มร่างของเพื่อนขึ้นมาจากน้ำ ส่วนเพื่อนของผมที่ตอนแรกอยู่ด้วยกันก็หายไปแล้วผมมารู้ทีหลังว่าเพื่อนของผมคนนั้นเขาประสบอุบัติเหตุตกจากรถโรงเรียนเมื่อเช้านี้แต่ไม่มีใครรู้สรุปคนที่รู้และเป็นผู้ชี้เบาะแสให้ทุกคนหาร่างของเธอพบก็คือผมนั่นเอง ในช่วงแรกๆที่พ่อกับแม่ทราบเรื่องก็ยังไม่ได้คิดอะไรมากคิดว่าน่าจะเกิดจากเหตุบังเอิญท่านก็พาผมไปรดน้ำมนต์ที่วัดแต่เมื่อผมไปถึงวัดผมกลับช็อกหนักกว่าเดิมเพราะผมเห็นคนเดินขวักไขว่อยู่ในวัดเยอะมากซึ่งตอนแรกๆคนเหล่านั้นก็มาในร่างปกติแต่เมื่อผมรู้ว่าพวกเขาตายไปแล้วพวกเขาก็จะปรากฏร่างที่แท้จริงให้เห็นว่าแต่ละคนตายด้วยสภาพไหนตอนนั้นผมกลัวมากตั้งใจจะบอกกับพ่อและแม่ว่าผมเห็นอะไร แต่อยู่ๆก็มีมือใครก็ไม่รู้มาปิดปากผมไว้ผมจึงพูดอะไรไม่ได้เลยจนกลับมาถึงบ้านผมก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้พ่อกับแม่ฟังตอนนั้นผมกลัวมากเพราะสำหรับผมในวัย10 ขวบต้องมาเห็นอะไรแบบนี้ตลอดเวลามันก็ถือว่าเป็นอะไรที่ทำใจยากจริงๆพ่อกับแม่ก็เลยพาผมไปหาอาจารย์ท่านหนึ่งซึ่งตอนนั้นเขาก็ทำพิธีกรรมบางอย่างให้ผมแล้วก็เอาอะไรสักอย่างมาจิ้มที่หน้าผากของผม ซึ่งหลังจากวันนั้นเป็นต้นมาผมก็ไม่เห็นอะไรพวกนี้อีก จนกระทั่งตอนผมเข้าปีหนึ่งผมประสบอุบัติเหตุทางรถมอเตอร์ไซค์ความเป็นความตายเท่ากันผมสลบไปเกือบเดือนจนพ่อกับแม่ต้องไปบนบวชไว้ที่วัดแห่งหนึ่งว่าถ้าผมรอดจะให้ผมมาบวช ไม่นานผมก็ฟื้นมาจากความตายและเมื่อหายดีผมก็เดินทางไปบวชอย่างที่แม่กับพ่อได้บนไว้ แต่หลังจากที่ผมบวชอาการเห็นวิญญาณของผมก็กลับมาอีกครั้ง วันนั้นเป็นวันที่ทางวัดรับกิจนิมนต์ให้พระไปเทศงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ส่วนผมนั้นเป็นพระใหม่ทางพระอาจารย์ท่านก็เลยให้อยู่ที่วัดไม่ต้องไปเพราะเผื่อมีญาติโยมมาติดต่ออะไรจะได้ฝากไว้ที่ผมได้ซึ่งตอนนั้นก็มีมาจริงๆเป็นครอบครัวพ่อแม่ลูก4 คนมาติดต่อว่าจะขอนอนที่วัดเพราะรถเสียอยู่ตรงปากทางกว่าช่างจะมาก็พรุ่งนี้ แล้วแถวนั้นก็ไม่มีโรงแรมหรือที่พักให้บริการจึงต้องมาขอนอนที่วัด ตอนแรกผมก็ไม่กล้าอนุญาตจึงบอกให้พวกเขารอก่อนเพราะตอนนี้พระอาจารย์ท่านไม่อยู่รอท่านกลับมาแล้วเดี๋ยวค่อยบอกกับท่านอีกที ที่วัดแห่งนี้นอกจากผมแล้วก็จะมีแม่ชีพราหมณ์ที่มาบวชถือศีลอยู่ภายในวัดด้วยครับ หลังจากที่พูดคุยกับ4 คนพ่อแม่ลูกเสร็จปุ๊บผมจึงเดินไปบอกกับแม่ชีพราหมณ์ที่กุฏิของท่าน ซึ่งตอนนั้นผมก็ได้ยินว่าแม่ชีกำลังนั่งพูดคุยกันถึงเรื่องอะไรสักอย่างกันอยู่ประมาณว่าน่าสงสารนะตายหมดยกครัวเลยพอผมโผล่เข้าไปท่านก็หยุดพูดผมจึงแจ้งเรื่องที่จะบอกจากนั้นก็มีแม่ชีท่านหนึ่งก็เดินตามผมมาด้วยพอมาถึงที่ศาลาผมก็เห็นว่าทั้ง4 คนยังนั่งอยู่ที่เดิมตอนนั้นผมก็รู้สึกนะว่าท่าทางพวกเขาดูเศร้าๆแต่ก็ยังไม่ได้คิดอะไรมากจนกระทั่งผมบอกกับแม่ชีไปว่านั่นไงครับเขานั่งอยู่ตรงนั้น เมื่อผมชี้มือไปแม่ชีท่านก็มองตาม แต่ก็หันกลับมามองหน้าผมด้วยความสงสัยแล้วก็พูดขึ้นว่าอยู่ไหนเหรอแม่ไม่เห็นใครเลย และในเสี้ยววินาทีนั้นเอง ทั้งสี่ร่างก็ปรากฏกายยืนตรงหน้าผมด้วยสภาพที่แย่มากขอไม่ลงรายละเอียดแล้วกัน พอผมเห็นแบบนั้นผมก็พูดอะไรไม่ออกแต่กลิ่นคาวเลือดจากร่างเขาทำเอาผมกลั้นไม่ไหวเผลออาเจียนออกมาแล้วก็มีอาการเหมือนคนจะเป็นลม ทางแม่ชีท่านจึงเรียกเด็กวัดให้มาช่วยกันปฐมพยาบาลแต่เชื่อไหมครับว่าในขณะนั้นทั้งสี่ร่างก็ยังคงตามติดผมอยู่ไม่ห่างแม้กระทั่งผมหลับตาลงไปแล้วลืมตาขึ้นมาร่างทั้งสี่ก็ยังสุมหัวกันอยู่และจ้องมองหน้าผมผมก็เลยถามเขาว่าต้องการอะไร ตอนนั้นเด็กวัดก็งงเพราะพวกเขาเองก็ยังไม่มีใครพูดอะไรกับผมสักคนหลวงพี่คุยกับใครครับ ผมไม่ได้ตอบเด็กวัดแต่ยังพยายามสื่อสารกับพวกเขาจนทราบว่าเขาอยากให้พระอาจารย์ช่วยรับทำกิจนิมนต์ไปสวดศพให้เขาที่บ้านพอทราบแบบนั้นผมก็บอกเขาไปว่าเดี๋ยวผมจะบอกให้พอพูดจบทั้งสี่คนก็หายไปทันที สุดท้ายผมก็มาทราบทีหลังว่าทั้งสี่คนเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์ที่เดินทางมาจากกรุงเทพตั้งใจว่าจะมากราบนมัสการพระอาจารย์แต่ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตไปซะก่อนวิญญาณของพวกเขาจึงต้องการมานิมนต์พระอาจารย์ให้มาสวดศพให้นั่นเอง เรื่องของพวกเขาจบไปแต่เรื่องของผมดูเหมือนจะเพิ่งเริ่มต้น หลังจากนั้นพอสึกมาผมก็มาทำงานอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งซึ่งเป็นงานพาร์ทไทม์ตอนนั้นบอกเลยว่าผมแทบไม่อยากจะมีสติเลยด้วยซ้ำเลยใช้ชีวิตแบบเมาหยำเปไปวันๆทำงานกลางคืนดื่มให้หนักพอเลิกงานก็กลับบ้านนอนนอนจนถึงเวลาใกล้จะทำงานก็ออกจากบ้านเข้าร้านวนเวียนอยู่แบบนี้ จนกระทั่งวันหนึ่งก่อนจะเริ่มงานผมก็ออกมานั่งจิบเบียร์อยู่ที่หน้าร้านเพื่อฆ่าเวลาในระหว่างที่กำลังนั่งชิลๆอยู่เพลินๆผมก็เห็นวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งเดินผ่านมาหนึ่งในวัยรุ่นกลุ่มนั้นหันมามองหน้าผมและเดินมาขอยืมไฟแช็กหลังจากนั้นเขาก็ชวนผมคุยไปเรื่อยเปื่อย ในระหว่างที่คุยกันอยู่ผมก็เห็นว่าเพื่อนเขาเดินไปไหนกันหมดแล้วก็ไม่รู้ผมก็เลยถามเขาว่าแล้วเพื่อนๆน้องไปไหนกันหมดแล้วล่ะเขาก็ตกใจก่อนจะบอกผมว่าเฮ้ยพี่อำปะเนี่ยผมมาคนเดียว ผมก็เลยไม่พูดอะไรต่อ พอน้องมาเห็นผมนิ่งๆไปมันก็เลยบอกผมว่าผมอำนะพี่เพื่อนผมมันแยกย้ายกลับหอแต่ผมไม่อยากกลับก็เลยเดินมาคุยกับพี่นี่แหละ เฮ้อโล่งอกผมคิดในใจ ตอนนั้นเป็นเวลาที่ผมกำลังจะเริ่มงานพอดี ผมก็เลยชวนน้องมันมานั่งดื่มต่อในร้านน้องมันก็เข้ามาด้วยแล้วก็นั่งที่หน้าบาร์ส่วนผมก็ทำงานตามปกติจนกระทั่งเลิกงานน้องมันก็ยังไม่กลับผมก็เลยชวนมานั่งดื่มด้วยกันต่อจนเวลาราวๆ ตีสองได้ ผมกับมันก็เดินออกมาที่หน้าร้านตอนนั้นมึนๆพอสมควร ในจังหวะที่ผมกับน้องคนนั้นกำลังจะแยกกันอยู่ๆก็มีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งวิ่งตรงเข้ามาที่ผมกับน้องเขาก่อนจะเอามีดไปแทงที่ท้องของน้องคนนั้นแล้วก็วิ่งหนีไป พอเห็นแบบนั้นผมก็ตกใจรีบเข้าไปพยุงมันไว้พร้อมกับบอกมันว่าเดี๋ยวผมพาไปหาหมอแต่น้องมันบอกว่าไม่เป็นไรให้พามันกลับไปส่งที่ห้องแทนผมก็งงครับว่าทำไมมันถึงจะต้องกลับไปที่ห้องก่อน มันก็เลยบอกกับผมว่ามันไม่มีบัตรไม่มีอะไรเลยถ้าไปหาหมอก็ต้องกลับมาเอาอยู่ดีแล้วถ้าเกิดมันหมดสติไปผมก็คงจะไม่รู้ว่าเอกสารของมันอยู่ตรงไหนตอนนี้มันยังพอไหวอยู่ก็เลยอยากจะเอาเอกสารประจำตัวแล้วค่อยไปหาหมอทีเดียว แต่เอ็งยังไหวใช่ไหมผมเอ่ยถามเพื่อความมั่นใจไหวพี่แค่นี้จิบจิบซึ่งห้องของน้องก็อยู่ไม่ไกลจากร้านที่ผมทำงานพอขึ้นไปถึงห้องน้องมันก็มีอาการแย่ลงอย่างเห็นได้ชัดเลือดเริ่มออกมาเยอะขึ้นจนมันทรุดลงไป พอผมเห็นดังนั้นผมก็ตกใจได้พยุงมันไปที่เตียงซึ่งตอนนั้นไฟในห้องก็ยังไม่ได้เปิดนะครับ หลังจากที่มันทิ้งตัวลงไปนอนที่เตียงผมก็เลยเดินไปหาที่เปิดไฟ พอไฟสว่างขึ้นผมก็เห็นว่าน้องมันสลบไปแล้วก็เลยตัดสินใจโทรไปตามกู้ภัยให้มาช่วยแล้วก็ลงมารอกู้ภัยอยู่ที่ด้านล่าง เมื่อกู้ภัยมาถึงผมก็ได้พาเขาขึ้นข้างบนทันที แต่คราวนี้พอกลับมาในห้องผมและทีมงานต่างก็ได้กลิ่นเหม็นเน่าโชยคลุ้งออกมาจนพวกเราต่างพากันเอามือปิดจมูกและเมื่อกู้ภัยเข้าไปในห้องก็พบว่ามีร่างของชายคนหนึ่งนอนเสียชีวิตอยู่บนเตียงแต่เขาไม่ได้เพิ่งเสียชีวิตเขาเสียชีวิตมา3 วันแล้วผมถึงกับอึ้งไปเลยเมื่อได้ยินในสิ่งที่เขาพูดไม่คิดว่าจะเหนือชั้นหลอกกันได้ขนาดนี้ ในขณะที่กู้ภัยเอาร่างของชายคนนั้นลงไปผมก็รู้สึกเหมือนมีคนมาเท้าที่บ่าพอหันมามองก็พบว่าเป็นไอ้เด็กนั่นแหละครับมันบอกกับผมว่าแหมดีนะที่โลกใบนี้สร้างคนอย่างพี่ขึ้นมาไม่งั้นผมคงต้องอืดตายคาห้องไม่มีใครรู้แน่นอน ขอบคุณมากนะพี่ไว้วันหลังเดี๋ยวผมจะมาดื่มเป็นเพื่อนอีกวันนี้ต้องขอตัวไปเข้าฝันบอกพ่อกับแม่ก่อน แล้วมันก็เดินหายไปทิ้งผมไว้กลางทางให้ยืนเคว้งคว้างเพียงลำพัง หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นผมรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วที่จะต้องเจอเรื่องบ้าๆแบบนี้ ตอนนั้นมีอาจารย์คนหนึ่งกำลังดังมากในโลกโซเชียลผมก็เลยติดต่อไปหาเขาดูเมื่อไปถึงเขาก็บอกกับผมว่าเขาช่วยผมได้นะแต่แค่ชั่วคราวเท่านั้นเพราะเมื่อไหร่ที่ผมมีเรื่องเฉียดตายเกิดขึ้นอีกความสามารถพิเศษนี้ก็จะกลับมาอีก และจากที่เขาเห็นในตอนนั้นเขาก็บอกว่าอีกไม่นานซะด้วยครับแต่ผมก็ยืนยันนะครับว่าต้องการให้เขาปิดตาที่3ให้ผม อย่างน้อยผมก็อยากมีชีวิตปกติบ้างแม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆก็ตามซึ่งในปัจจุบันนี้ไอ้ความสามารถพิเศษที่ว่านี้ก็ยังอยู่กับผมครับเพราะผมเพิ่งจะผ่านเหตุการณ์เฉียดตายครั้งล่าสุดมาแต่ผมก็เริ่มจะทำใจและพยายามจะอยู่กับมันให้ได้แบบปกติมากที่สุด ทุกวันนี้บอกตามตรงนะครับบางครั้งผมก็แยกไม่ออกว่าคนที่ผมเจออันไหนคนอันไหนผีถ้าได้พูดคุยกันผมก็จะถามตรงๆเลยครับว่านี่มึงผีหรือว่าคนเพราะอย่างน้อยถ้ารู้ก่อนผมก็จะบอกเลยว่ามีอะไรให้ช่วยบอกแต่ห้ามเผยตัวตนกูหลอนประมาณนี้ครับ ไว้มีโอกาสผมจะมาเล่าเรื่องราวเด็ดๆให้ฟังอีกแต่สำหรับวันนี้เอาเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเพื่อนๆเคยเห็นผีแบบผมบ้างไหมครับ มาเล่าสู่กันฟังได้นะครับสวัสดีครับ